ละครซิมเรื่อง สาวน้อยแวมไพร์ตอนพิเศษ หลังจากที่โอลิเวียได้เปลี่ยนโนอาให้เป็นแวมไพร์ โนอาก็ตัดสินใจที่จะจบชีวิตตัวเองในฐานะมนุษย์ ด้วยการสร้างอุบัติเหตุปลอมๆ ให้โนอาที่เป็นมนุษย์ตายจากโลกนี้ไปซะ เพราะการมานั่งอธิบายว่าทำไมเขาถึงไม่แก่ขึ้นไปอีกร้อยปี หรือทำไมไม่กินอาหารอีกต่อไป คงเป็นเรื่องยาก ส่วนอลิซาเบธก็ปล่อยวางเรื่องโอลิเวียได้ เพราะไม่ต้องคอยพาโอลิเวียหลบหนีจากลูซิเฟอร์อีกแล้ว เธอจึงตัดสินใจโบกมือลาบุตรสาวเพื่อออกเดินทางรอบโลก ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในฐานะแวมไพร์ให้คุ้มที่สุด ที่คฤหาสน์จึงเหลือเพียงโนอาและโอลิเวีย ครองรักกันมานานถึงสิบปีแล้ว พวกเขาต่างใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ดื่มเลือดมนุษย์และสัตว์ใหญ่ อาศัยเพียงเลือดกระต่ายป่าวันละมื้อเพื่อประทังชีวิตเท่านั้น ในตอนแรกโอลิเวียเป็นกังวลว่าโนอาจะปรับตัวกับชีวิตแวมไพร์ไม่ได้ แต่โนอากลับไม่ได้มีท่าทีรังเกียจชีวิตนี้ของเขา ยังคงดูแลโอลิเวียในฐานะคู่ชีวิตอย่างดี พวกเขาแต่งงานกันอย่างเรียบง่าย และจัดงานเลี้ยงฉลองกันอย่างเรียบง่ายที่สุด ในวันครบรอบแต่งงานปีที่สิบ เป็นคืนที่หิมะหลงฤดูตกหนักขึ้นมา และเสียงแปลกประหลาดที่สุดก็ดังแทรกความมืดมา ใช่ มันคือเสียงเด็กร้องไห้จ้า มันจะเป็นไปได้ยังไงกันนะ ในเมื่อที่นี่ห่างไกลจากบ้านผู้คนมากเหลือเกิน โนอา นั่นมันเสียงทารกหรือเปล่า โอลิเวียกระซิบถามโนอา ก่อนที่ทั้งสองคนจะพากันลงไปที่ประตูรั้วบ้าน ภาพที่เห็นคือเด็กทารกคนหนึ่งกำลังนอนอยู่ในเปล อยู่เดียวดายท่ามกลางหิมะตกหนัก โอลิเวียรีบเข้าไปดูเด็กทารกทันที โนอา นี่มันเด็กมนุษย์ ใครกันเอามาทิ้งไว้ที่นี่
มีจดหมายด้วย
โนอาหยิบจดหมายที่อยู่ในเปลของทารกขึ้นมาดู ใจความว่า ถึงสองสามีภรรยาเศรษฐี เนื่องด้วยฉันเป็นคนยากจน ไม่สามารถเลี้ยงดูเด็กคนนี้ได้ ได้โปรดช่วยอุปการะเด็กคนนี้เอาบุญด้วยเถอะ เรื่องจริงเหรอเนี่ย โหลูก น่าสงสารจริงๆ
แต่เราจะเลี้ยงเด็กคนนี้ไว้ไม่ได้นะโอลิเวีย เขาเป็นมนุษย์นะ ฉันว่าเราพาเขาไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าในเมืองดีกว่า
โนอาสบตากับโอลิเวีย หญิงสาวจึงทำหน้าเศร้า แต่เมื่อสบกับในตาแป๋วแหววของเด็กในเปล โอลิเวียก็หักใจไม่ได้ โนอา เลี้ยงเด็กคนนี้เถอะนะ เขาน่าสงสารมาก แม่แท้ๆก็ทิ้งไป เรายังจะทิ้งเขาอีกเหรอ ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้ามีเด็กให้ดูแลตั้งมากมาย เขาจะกินอิ่มนอนเบียดกับคนอื่นไหม ดูแววตานี้สิโนอา น่ารักน่าชังมาก โนอาทำท่าจะปฏิเสธ แต่เมื่อสบกับในตาแป๋วแหวว เขาก็ต้านทานไม่อยู่เช่นกัน
งั้นเราจะลองเลี้ยงเขาก่อน ถ้าโตพอจำความได้ก็ต้องปล่อยเขาไปนะ
อืม โอลิเวียยิ้มกว้างก่อนจะพาทารกน้อยเข้าไปในบ้าน เป็นผู้หญิงล่ะโนอา เราจะเรียกเธอว่าอะไรดี
อืม สโนว์ไหมล่ะ วันนี้เป็นวันที่หิมะตกพอดีเลย
สโนว์ เจ้าหญิงสโนไวท์ของแม่ โอลิเวียจูบขมับทารกน้อย รู้สึกผูกพันประหนึ่งได้คลอดเด็กคนนี้ออกมาจริงๆ สิ่งที่โนอาพูดว่าจะเลี้ยงดูสโนว์แค่ให้พอจำความได้ ก็ผ่านมานานจากวันนั้นถึงยี่สิบปีแล้ว กระทั่งสโนว์โตมาเป็นหญิงสาวหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารัก และโนอากับโอลิเวียก็ไม่คิดปิดบังสโนว์เรื่องที่พวกเขาเป็นแวมไพร์ เพื่อให้ทางเลือกกับสโนว์ว่าอยากจะอยู่กับพวกเขาต่อหรือไม่ แต่เด็กสาวก็รักพ่อแม่บุญธรรมของตนเองมาก เพราะถ้าไม่มีพวกเขา เธอคงหนาวตายในคืนหิมะตกคืนนั้นแล้ว ทำอะไรอยู่ล่ะลูก โอลิเวียเข้ามาถามสโนว์ที่กำลังสาละวนอยู่ในครัว ตั้งแต่เลี้ยงเด็กมนุษย์ พวกเขาจึงต้องต่อเติมห้องครัวเพื่อทำอาหารเลี้ยงปากเลี้ยงท้องสโนว์ สโนว์จะทำเค้กให้พ่อกับแม่ค่ะ วันนี้เป็นวันครบรอบวันแต่งงานของพ่อกับแม่นี่นา แล้วก็เป็นวันเกิดสโนว์ด้วย โธ่ ทำเองเหรอจ๊ะ ให้แม่ช่วยไหม ไม่เป็นไรค่ะ เสร็จแล้ว แตนแตน สโนว์ยกเค้กมาอวดผู้เป็นแม่ ที่ใบหน้าไม่ห่างจากเธอเลย จนใครก็คิดว่าเป็นเพื่อนกัน ใครจะรู้ว่าแม่บุญธรรมของเธอ ถ้านับอายุตามมนุษย์ก็มีอายุมากกว่าห้าสิบปีแล้ว น่ากินจัง เสียดายแม่กินไม่ได้ สโนว์ยังมีอีกชิ้น แม่ลองชิมดู สโนว์ใช้เลือดกระต่ายมาแทนนม โถลูก ขอบใจจ้ะ โอลิเวียมองสโนว์ลูกสาวมนุษย์อย่างรักใคร่เอ็นดู ถ้าไม่มีสโนว์ โอลิเวียคงไม่มีโอกาสได้เป็นแม่คน เสียงเคาะประตูหน้าบ้านทำให้สองสาวชะงัก ก่อนที่โอลิเวียจะร้องเรียกโนอา คุณคะ ช่วยไปดูทีสิคะว่าใครมา โอลิเวียร้องบอก ก่อนที่โนอาที่นั่งปลูกต้นไม้เป็นงานอดิเรกอยู่อีกมุม จะรีบไปเปิดประตู
ลูคัส ลมอะไรหอบนายมาที่นี่เนี่ย
เป็นลูคัสนั่นเองที่กำลังยืนอยู่หน้าประตู ก่อนที่โนอาจะเชื้อเชิญให้แขกที่ไม่ได้เจอกันนานมากกว่าสามสิบปีเข้ามาในบ้าน
ลมจากแม่ของโอลิเวียนะสิ ฉันเจอเธอที่อินเดียน่ะ นั่นฝากเครื่องรางอะไรมาให้ก็ไม่รู้ ฉันกลับมาแถวนี้พอดีก็เลยเอามาให้นะ
ลูคัสบอก ระหว่างเดินเข้ามาในบ้าน แต่เมื่อจมูกได้กลิ่นมนุษย์ เขาก็ชะงักค้างไปทันที
มีมนุษย์อยู่ในบ้านนี้เหรอ
ลูคัส โอลิเวียเดินออกมาจากครัวอย่างดีใจ เพราะไม่ได้เจอหน้าลูคัสมานานแล้ว ระหว่างนั้นสโนว์ก็เดินออกมาด้วย
มนุษย์นี่
ลูคัสชี้ไปที่สโนว์ก่อนจะทำหน้าช็อก จนโนอากับโอลิเวียหัวเราะ ลูกสาวพวกเราเองจ้ะ มามานั่งพักก่อน ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง และลูคัสก็ได้ฟังเรื่องที่พิลึกพิลั่นที่สุด ที่คู่ผัวเมีย vampire รับอุปการะเด็กมนุษย์อย่างสโนว์ สวัสดีค่ะ คุณลูคัส หนูไม่รู้ว่าจะเรียกคุณว่าอะไรดี พี่ชาย คุณน้า คุณลุง คุณอา หรือว่าคุณปู่ สโนว์ยิ้มหน้าตายเมื่อเห็นลูคัสถึงกับอ้าปากค้าง เพราะคำพูดของเธอ
ไม่ใช่ลูกเธอแน่เหรอโอลิเวีย ฉันรู้สึกว่าความแสบนี่ถอดแบบมาจากเธอเลยนะ
โอลิเวียหัวเราะคิกออกมาอย่างร่าเริง แล้วนี่จะอยู่แถวนี้นานแค่ไหนหรอ บ้านเก่าของนายก็คงผุพังไปแล้ว มาพักที่บ้านเราสิ มีห้องพักเหลือตั้งหลายห้อง
ไม่เอาดีกว่า ฉันเกรงใจ เดี๋ยวเผลอไปกัดคอมนุษย์แถวนี้เข้า
ลูคัสแกล้งขู่สโนว์แต่เด็กสาวกลับไม่กลัวแถมยังโต้กลับ ดีสิคะ หนูจะได้เป็น vampire เหมือนคุณปู่
นี่แม่คุณ เรียกฉันว่าลูคัสก็ได้ ถ้าเธอนับอายุฉันตามมนุษย์แล้วก็ ฉันก็คงเป็นทวดของทวดของทวดของทวดเธอแล้วล่ะ และนี่ไม่กลัว vampire เลยหรือไง
ก็หนูโตมาในครอบครัว vampire ทำไมหนูต้องกลัว vampire ด้วยล่ะคะ คุณปู่ เอ้ย ลูคัสต่างหากที่ต้องกลัวหนู เพราะพ่อให้กรีดกับหนูไว้ขู่พวก vampire จอมกร่างแล้วค่ะ สโนว์ตอบโต้ได้อย่างไม่กลัว จนลูคัสได้แต่อ้าปากค้าง โอลิเวียกับโนอาเลยหัวเราะออกมาพร้อมกัน กัดกันได้น่ารักตั้งแต่วันแรกที่เจอกันเลยนะสองคนนี้ แต่ใครจะไปรู้ว่าลูคัสอดจะยิ้มกับตัวเองไม่ได้ ตอนแรกเขาไม่ได้คิดจะพักอยู่ที่นี่ ไปไปมามากับยอมรับปากง่ายๆ แถมยังเริ่มหน้าด้านอยู่นานเกินไปอีกต่างหาก ทุกๆวันก็จะมาลับฝีปากกับสโนว์ไม่รู้เหงาหรือว่าติดใจอะไรเข้า ระหว่างที่สโนว์กำลังปลูกดอกไม้อยู่ที่สวนก็มาคอยอยู่ใกล้ๆ
นี่สโนว์ทำไมไม่ให้แม่ของเธอเปลี่ยนเธอให้เป็น vampire ซะเลยล่ะ ไหนๆเธอก็ไม่ได้คิดจะไปอยู่กับพวกมนุษย์อยู่แล้วนี่
ไม่เอาค่ะ สโนว์ชอบที่เป็นมนุษย์
ทำไมเล่า
ลูคัสไม่ได้กลิ่นดอกไม้หอมๆใช่ไหมล่ะ สโนว์ชอบดอกไม้ ชอบทำอาหาร เพราะงั้นเลยยังสนุกกับชีวิตมนุษย์อยู่นะสิ
แล้วถ้าเกิดมี vampire มาชอบเธอเข้าล่ะ จะทำยังไง
vampire คนที่ว่าก็คือลูคัสเหรอ
หัวไวดีนะเนี่ยเราเน่ะ
ฮึม พ่อกับแม่หนูไม่ให้หนูคบกับตาแก่คราวทวดอย่างลูคัสหรอก
เฮ้ยสโนว์ถ้าเทียบกับอายุหน้าตาแล้วฉันก็ไล่เลี่ยกับเธอนั่นแหละนะ
ไปถามพ่อกับแม่หนูนู่น พวกเราไม่ติดขัดอะไรนะลูก ถ้าหนูมีความสุขแล้วก็ จู่ๆโอลิเวียก็โพล่งขึ้นมาจนโนอาต้องสะกิดแขน
นี่ เดี๋ยวเขาก็รู้กันหมดหรอกว่าเราแอบดูอยู่นะ
สองผัวเมียเลยหัวเราะแห้งๆ แกล้งเฉยๆเดินเลี่ยงจากไป พ่อ แม่
เห็นไหม พ่อกับแม่เธอยังไม่ห้ามเลย
ชิ หนูไม่ยอมเป็นหญ้าอ่อนให้โคแก่เคี้ยวเล่นหรอก แถมเป็นแวมไพร์โคแก่ด้วย แบะ สโนว์แลบลิ้นใส่ลูคัส ก่อนจะวิ่งออกไปจากสวน พร้อมกับหัวเราะออกมาอย่างร่าเริง เมื่อลูคัสตามมาด้วย
คิดจะวิ่งหนี vampire น่ะมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะหนู
ลูคัสก็วิ่งตามสโนว์ไป หลังจากเหงามาหลายปีตั้งแต่อกหักจากโอลิเวีย หัวใจ vampire อย่างลูคัสก็ได้กระชุ่มกระชวยขึ้นมาอีกครั้ง เพราะเด็กมนุษย์อย่างสโนว์เลย ก็มันช่วยไม่ได้นะ คนมันปิ๊งไปแล้ว ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนพิเศษ ต้องบอกก่อนนะ พี่ม่อนยังไม่ได้คิดจะทำเรื่องลูคัสต่อนะคะ ให้ไปจินต่อกันเอาเองนะ แต่อย่างน้อยลูคัสก็ได้สโนว์มาดามหัวใจแล้ว ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง SIMSTORY ด้วยนะคะ ยังมีละครซิมสนุกๆให้ดูอีกเพียบเลยนะ กดเลย